สวัสดีค่ะพวกเราชอบน้องเฮียแล้วนะคะ อันนี้อันจะมากินพิซซ่า แค่หนูนะขอหนูไปกินตรงไหนดี
อ่ามีรสไหนบ้างคะอันนี้เบคอนแล้วก็อันนี้ซีฟู้ดค่ะ อ่าเริ่มเลย มีคุณตานั่งทานด้วยนะคะ
ก็แซ่บเลย
อ่าคุณตาคุณตานั่งทานด้วย
มาชิมเลย
คุณตาสวัสดีครับหน่อยค่ะ คุณตา
สวัสดีครับ มาเลยมากินด้วยกัน
<laughs> อ่า เริ่มเลยค่ะซอยเลย
ไม่ไม่ตอนนี้ต้องใช้ของอีก
ใช้มือเลยค่ะ
มากินนิดเดียวพอ
ตาจะกินนิดเดียวตากินเยอะไม่ได้ตาเป็น
หวานหวาน
<laughs> มันก็ไม่หวานนะ
อ๋อ
กินคนเดียวจะหมดไหมแบ่งแบ่งทุกคนกินได้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาทำไมไม่รู้เรามีน้ำใจไงคะ
ตากินไม่ได้
<laughs>
อ่ะได้
ตาใส่เหลือง
โอเคแล้วไงลูก อ่ะเดี๋ยวไล่ให้นะ
จะกินวัดบ่เรียกจะละเอ้ย
อร่อย
อ่าปัดด้วยนะคะปัดด้วยนะ
รู้ไหมว่าท้องจะเล็กแต่กินเยอะ
ซื้อนะคะ เพราะว่าความอร่อยของปากแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่อร่อยอร่อยไม่อร่อยของน้องพิงอาจจะอร่อยของแม่นะคะ ดังนั้นเราจะไม่พูดให้ใครเสียหายนะ
ใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย
อ่ะโอเคปาไหน อืม อร่อยมากค่ะ อืม ชิมรสต่อไปค่ะ เดี๋ยวแม่ปัดแมลงวันนิดนึงอากาศมันร้อนแมลงวันมารสอะไรคะ
รส
เบคอนไส้กรอก
เบคอนไส้กรอกนะ อ่ะน่ากินที่สุดแล้วล่ะไม่ใช่มันดิ
สวยเลย
อืมอร่อย
อืม
อันนี้เป็น
เอาล่ะ งั้นปิดคลิปเลยค่ะ คนที่กินหมด มันจะนานไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ กลับมาจากเรียนได้กินกันเลย